สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ จะพามาเปลี่ยนบรรยากาศพาเข้าป่าหา เก็บเห็ดเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอีสานจะพามา เลาะป่าหาเก็บเห็ดครับผมเพื่อจะโชคดีที่ได้เห็ดเนาะ พอดีเดินเข้ามาสักหน่อยเขาก็ เป็นเห็นเป็นเห็ดครับผมนี่ครับไม่รู้ว่าเห็ดหยังเดี๋ยวเก็บมาลองเบิ่งก่อนเนาะ นี่ครับเห็นแล้วพี่น้อง จะเป็นยอดดำแหลมเนาะครับผมนี่ครับพี่น้อง ขนาดคนมาเลาะซุมือได้ครับนี่ยังเห็น พอได้เก็บเห็ดเล็มอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้นะครับผมเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปนำกันนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมทำการเก็บเอากันครับผม นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับผมนี่เห็ดปวกครับผม นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเก็บเห็ดไปเรื่อยเนาะพี่น้อง ได้แล้ว2-3 ดอกแล้วเราใส่ถุงไว้ก่อนครับผม ครับ ครับเดี๋ยวผมจะ พาไปเบิ่งเด้อครับผมครับ นี่ครับเห็นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ รู้สึกว่าจะเป็นเห็ดดินครับอันนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับผม เราจะทำการเก็บ สะสมรวมไว้ก่อนครับผมนี่ครับ เอาถุงยางเข้ามาครับผมนี่วันนี้นี่ครับ นี่คืออยากให้พ่อแม่พี่น้องได้สัมผัสบรรยากาศไปนำกันเนาะครับผม ว่าอีสานบ้านนา ซึ่งมีหลากหลายอย่างให้ชมเนาะนี่ครับผมพี่น้องเห็นบ่ครับขาวๆนั่น นี่ครับ เห็ดอย่างน้อนี่เนาะอันนี้ เบิ่งคนเด้อครับผมมันกินได้บ่ เห็ดอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเห็ดเบื่อนะครับผม นี่ครับ กินบ่ได้นะครับเห็ดอันนี้ ว่าแล้วมันคือเหลือหลายแท้สะดอก คือเห็นคนมาทุกมืออยู่คือจงไว้ให้สะดอกว่ามันกินบ่ได้ครับผมเห็ดอันนี้ อาจจะกินได้อยู่ครับแต่บ่เคยกินครับผม นี่ครับกินบ่ได้ครับเห็ดอันนี้ กินบ่ได้กินบ่ได้เป็นเห็ดเบื่อครับผม เดี๋ยวผมจะย่างไปเลาะทางพุ่นเด้อเบิ่งครับผม นี่ครับเห็นแล้วอีกแล้วครับดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ ทำการเก็บเอาครับผม เก็บเห็ดมาเรื่อยๆครับ นี่ครับจะมาเจอ ไม้ด่างตามธรรมชาติครับผมนี่ครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นด่างเทียมเพราะว่ามันขาดสารอาหารบางอย่างเนาะ นะครับ พอเราย่างเลาะมาเรื่อยๆก็จะเห็นเห็ดป่า ที่เกิดขึ้นแต่ว่าบางชนิดมันก็กินบ่ได้เนาะก็คือ อยากมาให้เบิ่ง นำกันครับสัมผัสบรรยากาศแบบบ้านนอกเนาะ แบบในป่าในสวน ครับอันนี้คือ เห็ดที่เป็นดอกน้อยๆแต่ว่ากินบ่ได้ครับผมแต่ว่า เพิ่นก็มี ความสวยงามเพิ่นตามธรรมชาติก็เลยอยากนำเสนอครับผม ครับบริเวณขาวๆแม่นหมดเลยครับผม คนมาเลาะทุกมื้อทุกมื้อครับผมช่วงนี้ครับผม นี่คือ พวกไม้ด่างไม้หยังที่ผมเคยมาเลาะแต่ก่อน ก็ยังหลายคือเก่าครับผม ครับ นี่ก็คือถ้าลูกค้าสั่งจะมาขุดเอา สดๆไปให้เพิ่นเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเลาะเข้าไปข้างในเบิ่งครับผม เราย่างเลาะมาเรื่อยๆก็จะเห็น เห็ด เกิดขึ้นเรื่อยๆครับผมนี่ครับ นี่ครับเห็ดปวกน้อยเนาะ อันนี้คือ ถ้าภาษาภาคกลางมันก็คือฮ้องเห็ดโคนเนาะครับผม แต่แถวอีสานบ้าน เราจะฮ้องเห็ดปวกน้อยครับผมอีกดอกหนึ่งเนาะครับผม อันนี้มันจะขึ้นอยู่ทั่วไปตามบริเวณป่านี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรา จะเข้าไป หาเห็ดเข้าไปลึกๆเบิ่งเด้อครับผมพี่น้อง นี่ครับโอ้นี่ครับ เจออีกแล้วครับอันนี้เป็น เห็ดโคนเห็ดปวกคือเก่าแล้วครับผมเห็ดปวกน้อย นี่ครับ นี่ครับผมจะให้เบิ่งชัดๆเลยครับต้นนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะ เอาเสียมลองขุดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับผม ให้เห็นรากมันเลยครับผม ว่ามันเป็นลักษณะอย่างไรเนาะในดิน ว่ามัน บางคนเพิ่นอยากเบิ่ง ข้างล่างมัน เกิดขึ้นมาจากไหนเนาะเดี๋ยวผมจะ เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะขุดให้เบิ่ง นี่ครับผม มันจะค่อนข้างลึกลงไปครับผม นี่ครับ อันนี้คือข้างล่างจะเป็นปวก เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือ เพิ่นจะเกิดจากโอ้ยหักซ้ำ โอ้กำลังเกิดครับผมพี่น้อง นี่ดีครับผมอันนี้คืออยากเผยให้เห็นบางคนเพิ่นบ่เคยเห็นว่ามันเกิดขึ้นมาจากไหนเนาะเห็ดปวก นี่แหละครับผมมันเกิดจากรังปวกขึ้นมาเลยจังซี่เลยครับผม นี่ครับเห็นบ่เพิ่นกำลังงอกขึ้นมานี่ครับผม นี่เลยครับผมภูมิใจเสนอเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับเพิ่นจะเกิดจากสปอร์ ของปวกเนาะ เดี๋ยวผมจะ เผยให้เบิ่งเด้อครับผมความลับนี่ บางคนเพิ่นอาจจะยังบ่เคยเห็นเนาะนี่ครับผม เห็นสปอร์ขาวๆครับผมนี่ครับตัวนี้แหละครับคือ ที่เพิ่นเกิดเห็ดครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็คือเอาไว้คืนหม่องเก่าเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นเกิด นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะ เผยให้เบิ่งเลยครับผม ว่ามันเกิดขึ้นมาจากใด เด้อพี่น้อง นี่ครับผม ผมจะเบิ่ง อันนี้คือ ตรงเงากันเนาะเงาของเห็ด นี่ก็คือ เห็ดปวกของแท้เนาะครับผมนี่ครับ ภาคกลางเพิ่นก็ฮ้องเห็ดโคน อันนี้คืออยากมา ให้ชมเบิ่งลึกๆเนาะปกติก็เห็นแต่ดอกมันครับผมแต่ว่า หลายคนยังบ่เคยเห็นนี่ครับอันนี้จะเกิดจากรังปวก นี่มันงอกขึ้นมาแล้วก็มาเป็นเห็ดนี่ครับผม นี่แหละคือข้อมูลที่ผมอยากมาเปิดเผยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม นี่ครับเห็นบ่ครับผม นี่ค่อนข้างจะ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่เป็นรุดออกมาจากตรงนี้เลยครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับโอ้ยหักซ้ำ นี่ครับ เพิ่นรุดออกมาจากตรงนี้ครับผมนี่ครับเกิดขึ้นมาจากรากมันเลยครับผม อันนี้ เห็ดปวกน้อยเพิ่นจะเกิดจากต้นน้อยของเพิ่นครับผมนี่ครับ แต่ว่าแต่ก่อนนี่ถ้าเห็นดอกนึงนี่ก็คือมีสิทธิ์เจอหลายดอกครับผมแต่ทุกมื้อนี่ ค่อนข้างที่จะบ่ทันคนครับผมเพิ่นงอกบ่ทันคนเนาะ นี่ครับผมเห็นบ่ นี่สุดยอดครับผม อันนี้คือ มาให้ชมเบิ่งตอน ที่เพิ่นเป็นดอกน้อยก็มีครับผมนี่ครับ นี่ครับเพิ่นรากที่เพิ่นหักออกเนาะ เอาเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งดอกอื่นๆเด้อครับผมถ้าเห็นก็ จะให้เบิ่งต่อเนื่องไปครับผมนี่ครับย่างมาสักหน่อยก็มาเจอผู้ป่า ที่ผมเคยเก็บไปขายนะครับผมนี่ครับ สวยงามครับผมนี่ครับ นี่ครับปล่อยไว้ตามธรรมชาติก่อนเนาะครับผม เพราะว่ามื้อนี้เรามาหาเก็บเห็ดเราก็ต้อง มุ่งตรงไปกับเห็ดก่อน นี่ผมจะ นี่ครับเห็นอีกแล้วดอกนึงครับผม ครับ ครับดอกแก่ดอกอ่อนครับผม โอ้ตัวนี้เดี๋ยว ขุดให้เบิ่งครับผม นี่ครับ อันนี้คือขุดให้เบิ่งว่า เป็นเห็ดปวกแท้เนาะครับผม ข้างล่างก็จะมีปวกน้อยครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นเงาลงไป นี่คือเห็ดปวกน้อยเนาะ มีคนมาหาเห็ดทุกมื้อครับผมแถวนี้เห็นบ่ครับผมเห็นจากร่องรอยบ่ครับ นี่ครับจะเป็นรอย ตัดต้นไม้เล็กๆน้อยๆครับผม ก็เลยแบบ มากับเลยเหลือบ่หลายเนาะเห็ดเอาครับผมนี่ครับ แต่ว่าเฮากลับมาคอยเก็บตกเอาทีหลังแล้วครับเพราะว่าเห็ดมันเกิดตรงมือเนาะครับผมหน้าฝนนะครับผม เบิ่งก่อนครับผมว่ามัน แก่หรือยังนี่ครับผมเห็นบ่ครับ นี่ครับผม ครับโอ้ยนี่ครับผม เห็ดโคนมันแก่แล้วครับผมแต่ว่าก็ เอาพอได้อยู่ครับผม เก็บสะสมไว้ นี่ครับ เห็ดโคนนี่สุดยอดเลยครับผม บ้านนอกบ้านนาเฮา ถ้าบ่อยากซื้อเฮาก็เข้าป่ามาหารถเองรถเนาะครับผม เอายังหลงเหลือไว้ให้อยู่ตัวครับพี่น้องนี่ครับเขา นี่ครับมื้อเช้านี่เขาก็มาหาได้พี่น้องนี่ครับผมมาช่วงบ่ายๆเนาะครับผม นี่ครับเขาจะงอกขึ้นมาอย่างซีเด้อครับผมพี่น้อง นี่ครับมันจะมีปวก เห็นบ่ครับผม ปวกมันเจาะไม้นี่ครับผม นี่คือเห็ดโคนของแท้เด้อพี่น้องนี่ครับ จะให้เบิ่งเด้อครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะงัด บ่ต้องงัดหรอกครับผมมันเปื่อยแล้ว นี่ครับหรือว่า ข้างล่างมันจะเป็นปวกน้อยๆเนาะครับผมเดี๋ยว นี่ครับ ถ้าผู้ใดบ่มั่นใจเนาะคือหาเห็ดบ่เป็นเนาะ ต้องงัดเบิ่งนี่ครับมันจะมีใส่ลงไปจนฮอดรังปวก แล้วก็จะมีปลายแหลมๆข้างในครับผม ครับเก็บไว้สะสมไว้อีกแล้วครับผมนี่ครับ บริเวณนี้จะมีจอมปลวกครับผม ถ้าบริเวณมีจอมปลวกเพิ่นจะ มีโอกาสเจอเห็ด ที่เป็นเห็ดปวกเนาะครับผม นี่ครับมีอยู่ที่ทุกคนทุกแห่งเนาะครับผม เราก็ต้องเปิดหาเบิ่งพี่น้องเอ้ยครับผม พี่น้องอยากให้ รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับผม เพราะว่า เห็ดปวกนั่นต้องใจเย็นๆนิดนึงครับผม เอาอันนี้เป็นเห็ดกินบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ตัวนี้ เป็นเห็ดเบื่อครับผม กินบ่ได้เนาะ บ่เอาไปบ่ได้ครับผมเดี๋ยว เกิดเป็นพิษครับผม เดี๋ยว จะลองเปิดหาเบิ่งทางนี้ครับเบิ่งครับผม เป็น โอ้นี่ดีครับผมเห็นดอกนึงแล้วครับนี่ครับ ครับ ครับอันนี้ โอ้อันนี้เป็นเห็ดปวกอีกแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวลองค้นเบิ่งคนดู ตัวนี้ ครับ อันนี้ค่อนข้างจะดอกใหญ่ครับผมตัวนี้ ขาดอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าปล่อยเพิ่นไว้เพิ่นก็จะเปื่อยครับผมประมาณมือสองมือเพิ่นก็เปื่อยแล้วเนาะ อันนี้ก็คือ ส่วนเงาเพิ่นก็ปล่อยให้เป็นเชื้อปีหน้าเขาก็มาเก็บเอาอีกเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง เห็ดที่เป็น เกิดจากปวกน้อยเนาะครับผมนี่ครับ คืออันนี้ผมขุดไว้เพราะว่า บางทีมันอาจจะบ่ถนัดเนาะผมก็เลยขุดไว้ อันนี้จะให้เบิ่งชัดๆครับผม เนี่ยลักษณะปลายมันก็จะแหลมตรงกลางเด้อครับผมนี่ครับ นี่ครับ แต่ว่าถ้าเห็ดโคนแบบเป็นชนิดใหญ่เนี่ยก็จะอยู่อีกปวกชนิดนึงครับผมอันนี้จะเป็นปวกน้อยครับผมพี่น้อง จะมีปวกไตอยู่ บริเวณ เงาเพิ่นครับนี่ครับคือเห็ดปวกของจริงครับผม แต่ว่าเป็นเห็ดปวกชนิดที่ดอกมันน้อยครับผม สำหรับปวกที่เพิ่นเป็นปวกน้อยเนาะ พอมาสักพัก ก็จะไม่เห็นไม้ด่างครับผมนี่ครับ อันนี้คือไม้ด่างตามธรรมชาติค่ะ เพิ่นอาจจะเกิดจากที่ขาดสารอาหารเนาะเพราะว่าเพิ่นแดดส่องบ่ถึงเพิ่นครับผม นี่ครับจะเป็นไม้ด่างตามธรรมชาติค่ะสวยงามไปอีกแบบนึงครับผม แต่ว่า อันนี้ก็คือ อาจจะขายบ่ได้แต่ว่าก็ให้มาชมเบิ่งเนาะว่า ไม้ป่าตามธรรมชาติก็ มีความสวยงามไปอีกแบบนึงครับผม นี่ครับ จะเป็นจุด นี่ครับที่เป็นด่างตามธรรมชาติเนาะ นี่ครับ โอ้พี่น้องนี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับสองดอกเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บเอาเลยครับผมตัวนี้ นี่ครับปวกมันกินแล้วครับล่างกลางล่างมัน ข้างจะแก่แล้วครับตัวนี้นี่ครับปวกมันกินข้างล่างแล้วพี่น้อง นี่เด้อครับพี่น้องเก็บเห็ดนี่มันก็ตื่นเต้นไปอีกแบบนึงครับผม มันได้รุ่นนะครับพี่น้อง รุ่นว่าจะได้เจอบ่อย่างนี้นะครับผม เห็ดหยังครับพี่น้องบัดเนี่ย เดี๋ยวผมขอเบิ่งก่อนเด้อครับผม มันเห็ดกินได้อยู่บ่เนาะบัดนี้คือดอกใหญ่เนาะ นี่ครับผมเบิ่งก่อนเด้อครับผม โอ้เห็ดเบื่อครับผมกินบ่ได้ครับผม เป็นเห็ดล่มเนาะอันนี้กินบ่ได้ นะครับลักษณะเห็ดล่มก็จะเป็น นี่ครับจะเป็นของที่กินบ่ได้ครับพี่น้อง ปล่อยให้เพิ่นไปตามธรรมชาติเพิ่นครับผม ย่างเลาะเบิ่งฝั่งนี้ก่อนดูครับผม หาทางกลับไปแล้วพี่น้อง ออกไปข้างนอกเนาะพี่น้อง เดี๋ยว พี่น้องเดี๋ยวผม เห็นอย่างแปลกๆครับพี่น้อง พี่น้อง เห็นไม้ด่างครับผมเห็นไม้ด่างครับผมพี่น้อง เอาครับผมนี่ครับด่างแปลกๆครับผมตัวนี้ พี่น้องเอ้ยนี่ครับผมผมจะ ขุดแล้วไปขยายพันธุ์ไปเด้อพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับ สุดยอดครับตัวนี้คือ ด่างมันด่างแปลกครับผมพี่น้องเพิ่งเคยเห็นเลยครับผม ปกติจะเป็นด่าง อีกแบบหนึ่งมันนี่คือ เดี๋ยวเด้อผมจะทำการขุดเอาครับผม ครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันครับผม เจอไม้ด่าง แปลกๆต้องเก็บไปก่อนครับพี่น้องตามป่าเนาะ โอ้มาเก็บเห็ดกับพ่อไม้ด่างพี่น้อง ต้องทำการขุดเอาไปไว้ก่อนครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะ ด่างแบบนี้ค่อนข้างจะหายากครับผม เดี๋ยวครับผม เห็นอยู่กิ่งเดียวครับพี่น้อง เมื่อป่านี่เห็นกิ่งเดียวนี่แหละครับผมที่ด่างแปลกๆครับผม นี่ครับด่างขาวได้พี่น้องสวย นี่ครับเพิ่งเคยเห็นคือกันครับผม นี่ครับ เป็นด่างขาวคืออีพีเลยครับผม แต่ว่าอาจจะเป็นอีพีป่านะครับผม นี่ครับได้มาแล้วครับผมได้รากมันน้ำครับผม นี่ครับ ยอดครับผมสุดยอดขาวจั๊วเลยครับผม ปกติแล้วใบอันนี้เพิ่นจะเป็น เดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบไปเบิ่งเด้อพี่น้อง แต่เนาะต้นหมูเพิ่นเนาะ นี่ครับพี่น้อง จะมาให้เบิ่งเด้อครับผมว่าเพิ่นจะแตกต่างจากต้นอื่นอย่างไรครับผมพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ อันนี้คือสายพันธุ์เดียวกันครับผมนี่ครับ เพิ่นจะด่างไปออกเทาๆครับผม แต่ว่าต้นนี้ขาวครึ่งใบไปเลยครับผมนี่ครับ ซึ่งเมื่อป่านี่ผมเพิ่งเห็นต้นเดียวนี่แหละครับผมพี่น้อง อันนี้คือมันกลายพันธุ์ได้พี่น้อง นี่ครับ ให้เบิ่ง ครับ นี่คือกลายพันธุ์ครับผมคือ หายากสุดๆครับผม ซึ่งเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมจะ ทำการเอาไว้ปลูกเลี้ยงไว้ครับผมนี่ครับ เพื่อรุ่นใบต่อไปครับผมนี่ครับ เห็นบ่ครับ ให้เบิ่งชัดๆเลยครับผมพี่น้อง โอ้ครับผมผมจะ กลับเราได้ครับวันนี้เพราะว่า เจอไม้ด่างแล้วแล้วก็ได้เฮ็ดก็ได้พอสมควรเลยครับมาสรุปให้เบิ่งครับผม นี่คือให้เบิ่ง มื้อนี้ได้เฮ็ดปวกเป็นส่วนหลายครับผมเฮ็ดปวกน้อยเป็นส่วนหลายครับผม นี่ครับส่วนเฮ็ดอันชมพูได้ เฮ็ดน้ำหมากได้ดอกเดียวครับผมแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบบางแล้วก็ได้ประมาณแกงนึงครับผมพอดีแกงแซ่บๆนี่แหละครับผม แต่ก็ที่สำคัญครับผมได้ นี่ครับไม้ด่าง ต้นหนึ่งครับผมซึ่งเป็นไม้ป่ากลายพันธุ์ครับผม นี่ผมมาเลาะป่าเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับผมต้นเดียวแล้วก็มีกิ่งเดียวใบเดียวพร้อมครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าคอยติดตามเบิ่งการเจริญเติบโตของเพิ่นเด้อช่วยติดตามช่อง อีสานบ้านนา108เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง มาหาเฮ็ดก็ยังมาเจอ กับไม้ด่างอีกครับผม เอาสำหรับคลิปนี้เนาะ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ